สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านรับชมกับรถกระบะสวยๆนะคะ เป็นรถกระบะมือสองไปตามสภาพค่ะ คันนี้นะคะ มีงานเก็บด้านเอกสารนิดหน่อยนะคะทุกท่าน DMAX สองจุดห้า SLX ค่ะ เป็นรถปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดานะคะ ภาษีขาดเกินค่ะ ต้องไปแจ้งจดใหม่เองนะคะ สีสวย ราคาตัดสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ พร้อมใช้พร้อมโอน เพียงไปแจ้งจดทะเบียนกันใหม่ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สนใจดูรถได้แถวลาดพร้าว แปดสิบ ค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิป เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ห้องเครื่องนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ และควรเดินทางไปดูก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ